เรามาครบแล้วพี่
ครบยังครบยังครบยัง
ไม่มีใครตอบแสดงว่าครบแล้วพี่
ยังไม่มาพูดยังไม่มาพูดนุ้ย
เครื่องเข้าเมืองเครื่องเข้าเมืองไปไปไป
เข้าเมืองมาเส้นเลลิเปอร์นะเลลิเปอร์
เฮ้ยตำรวจระเบิดตายตำรวจระเบิดตาย
ไปไปไป
เฮ้ยนี่
ไปเลย
ไอ้รอดรอดมาปะ
รอด
ยาลีพี่ยาลีแคสออกมายังพี่ยาลีแป๊บนึงเงียบก่อน
แม่แคสแม่แคสแม่แคส
มึงขับรีบจังวะไอ้เหี้ย
สองชนน้องตาย
ไม่เหมือนแม่งเอาอีกแล้ว
นะเส้นเลลิเปอร์
ผมแคสอะอยู่บ้านอะอยู่ไหนนะครับ
โอเค
ริปเปอร์ครับเส้นเลลิเปอร์
เลลิเปอร์เลลิเปอร์
โอเคผม
กำลังเข้าเมือง
เจอในเมืองเลยเจอในเมืองเลยมาตินมาเรียก
ได้
ไม่ใช่พี่เข้าเมืองมาเลยใครเซอร์ใครเซอร์พี่ใครเซอร์ไอเจเจ
ร่อนหายไปแล้วอ่ะ
เอาแต่รู้ไม่มันอุ้มไม่ไหวหรอกมันกระจอกเชี่ยผม
ไปแล้วมันจะเกมแล้วเปล่า
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ไปเลยมันกระจอกไอ้เหี้ยเนี่ย
ปล่อยไปอุ้มไปพี่ปล่อยอุ้มไป
เคสสองเคสนี่ปล่อยเลย
มันอุ้มยากปล่อยมัน
เสียเวลาเฮีย
นี่
ปล่อยอุ้มไปเลยปล่อยอุ้มไปเลย
ปล่อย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 
ไปหน้าธนาคารใหญ่อ่ะ
ปล่อยไม่ต้องสนใจปล่อยปล่อยปล่อย
กรุ๊ปใหญ่มันกรุ๊ปใหญ่มันอยู่ไหนวะไอ้เก๊กไอ้เจ๊
ในเมืองในเมืองในเมือง
มึงดูหน่อยดิ
อยู่ในเมืองแล้วอยู่
ไอ้เจ๊มึงบินหาดิเจ๊กี้
เอาฮอไหม
เอาเลยเอามา
มารวมหน้ากระดาษพี่ตีดิมารวมหน้ากระดาษพี่ตีดิมารวมดิเร็วเดี๋ยวแยกเดี๋ยวแยก
กระดาษอติใช่ไหม
มารอมาตินมาตินมามาตินมา
พี่ตีนะ
เอาฮอขึ้นฮอจอดเลยเล่นฮอเลย
ได้อะรถมันบั๊กติดบ้าน
ได้เดี๋ยวไปเบิกแป๊บนึง
มึงเคลียร์ของตัวเองให้เรียบร้อยมาติน
มากห่างมากไอ้เหี้ยไป40ห่างมากกระจอกมากเว้ย
มันอินเวดอะมีอินเวดอะมีเส้นอินเวดอะมี
อยู่ในเมืองแล้วครับลุงเราอยู่ในเมืองแล้วครับ
แตกแล้วนะยางหนึ่งแล้วนะสองยางแล้วนะ
หรือยังไง
สองยางแล้วสองยางแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรพวกมันอยู่ตรงกูเลย อยู่ตรงบ้านอินเวดอะแต่ว่าอยู่ไม่เยอะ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 สามยางแล้วไม่เป็นไรกูเกมแล้ว
ผมกำลัง
แต่กูถ่วงให้สุดเวลามึงต้องหาตัวหลุดเพิ่มเซิร์ฟ
ไปเข้าไปแล้ว
คือช้าไปเว้ยเดินเกมช้าไป
อ๋อได้ยินอยู่ก็มาตินไอ้เช็คเนี่ยมายังอ่ะ
ไปเลยไปเลยกำลังเข้าพี่
เกมช้าเว้ยพวกมึงอ่ะเดินเกมช้าไป
ผมแคส
อย่างนี้ต้องไปเลยนะพี่ใช่ไหม
อ๋อมา
หาเลยนะตอนนี้
ตำรวจ
ใช่มันต้องหาเลยกูแตกหมดแล้ว
กูผ่านมาดิมึงขับผ่านมาดิ
ไปเลยไปเลย
ไม่แต่ฟังก่อนตอนนี้
เข้าไป
คนเราขาดสองคนนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยมึงรีบอีกแล้วเนี่ย
ตอนนี้ก็เยอะมากๆแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหนู
ไปไล่เคสเพื่อนกันลืมล่ำ
ใช่มันไล่เคสเพื่อนเซิร์ฟมึงรอคนขาดอย่างเดียวเว้ยเกมแล้ว
หน้ากระดาษกลางหน้ากระดาษกลาง
ลุงโชคดี ล่างหรือเปล่ามันอยู่ในเบลล่างหรือเปล่าไปเอาของหรือเปล่า
นาทีเซิร์ฟรีนะเว้ย
แต่น่าจะเอา
เซิร์ฟรีนะ
มึงก็ทีมแม่งเลยมึงก็ทีมแม่งเลยตัดทั้งนั้นอ่ะ
มีอะพี่เลเวลล่างมีปะ
มารวมมารวม
พี่ไม่รู้เหมือนกัน
หาที่เก็บรถแบบรถอยู่แล้ว
ที่หาง่ายกว่า
น่าจะมันน่าจะหาเก็บรถแล้วเว้ยกูว่ามัน11 นาทีแล้วมัน
กี้เอารอยแจ็คกี้เอาฮอไปหา
หาที่เก็บรถอะ สเตเดียมของ
ไปดูสเตเดียม
ใหญ่นะอย่าแยกออกจากกลุ่มใหญ่นะเว้ย
ตามเพื่อนไม่ทันบอกเลยนะพูดเลยนะเว้ย
ตอนนี้เรากำลังจะผ่าน stadium นะเรากำลังผ่าน stadium มึงตามมาให้ทันนะตามมาให้ทัน
กูเอาง่ายๆกูคันสุดท้ายอ่ะ กูดูเพื่อนให้อยู่
กำลังจะผ่าน stadium พี่ไปเลเวลล่างเลยไปดูเลเวลล่างเลย
นจัดนจัด เลเวลล่างอ่ะ ผมจะแคส
อะไรบ้างไอ้เหี้ยแต่ไม่แต่ถ้ามึงไปเลเวลว่า section มันเกิน section มันเกินมันเรามองไม่เห็นกันนะเว้ยกูบอกเตือนข้อนี้ไว้ก่อนนะ เตือนก่อนมันเห็นมันเห็นแล้วเว้ย
ส่วนใหญ่อ่ะส่วนใหญ่ไม่มีใครอยู่เลเวลล่างแล้ว แต่กระตุกแล้วอย่างเงี้ยกูว่าน่าจะมีแล้ว
ใช่มันตก
ไม่มีน่าจะมีนะ
ป่ะพี่ใช่ป่ะ
ลง เคลียร์
ไปเล่นกับตำรวจเบลซ้ายเปล่า มีหน้าวะ
มา
มึงโดนจับไปแล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วแม่งรีบอีกละ
ไม่เหลือไล่เคสแค่ของเพื่อนเรา
ย้อนกลับนะย้อนกลับนะใจเย็นๆอย่าขับมาแรง
เข้ามาแล้วก็ได้
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีเลยเบลล่างไม่มี
ออกเลยออกเลย
อุด้งเซนเซ
เอาหาเลยพี่
แต่ตำรวจแม่งอย่างเวอร์
ตามกระดาษอ่ะกูว่าน่าจะไปแอบตามกระดาษแล้วอ่ะ
เนี่ยไอ้ตรง
เนี่ยตรงฝากรถ
ว่ากระดาษแน่ๆไม่มันไม่อยู่กระดาษแน่ๆอยู่
รถที่ขาว
มันเก็บรถได้อ่ะ
มันอาจจะเป็น
ตามหาตามเก็บรถได้เลย
วงเมืองบนอะไรพวกเนี้ย
กันนะตอนนี้มาหลังสอนอนะ
ก็มีเดี๋ยวจุดทำงานอ่ะ
ต่อยลิงอ่ะพี่พวกต่อยลงต่อยลิงฟาร์มรอบเมืองอ่ะ
จะรีนะลองมันจะรีด้วย
มันต้องรวมกันอยู่แล้ว
มันมาเนี่ยมันมาเนี่ยเฮ้ยมันมาเนี่ยใต้สะพานขายยาเนี่ยเทล่าขาวอะ
ชนดิมึงชนดิ
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะไปไหนแล้ว
ชนเลยชนเลย
เห็นป่ะ
ชนมันไปก่อน
ไปไหนแล้ววะเทล่าขาวอะ
ไปเลย
ไม่เห็นมี
ไม่เห็นไม่เห็น
ผมเห็นเมื่อกี้เนี้ย
ไม่เห็นเลย
เนี่ย
ไม่มี
ไปเลยนะเด้อ
ไหนวะ เมื่อกี้เทล่าขาวพวกมันเมื่อกี้เนี้ย
วาร์ปเหรอ
ชุดสีขาวเออผมเห็น
เจ๊กี้มึงเอาขึ้นมันง่ายกว่าเว้ยเอารถขับหาแม่งยากไอ้เหี้ย
พี่อยู่ไหนละผมอยู่สอนอ
เสียงพี่เอาฮอบินทั่วแมปเลย
เออเอาหอบินว่ะแล้วมันเป็นตัวใหญ่
มันติดอยู่คาสิโน
คาสิโนโอเคโอเคกำลังขึ้นไป
ไอ้นะเจ๊กี้
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วให้ไปหา
บ้านพี่ไฮเวย์โรงพยาบาลไฮเวย์โรงพยาบาล
เฮ้ยอันนี้
ไปโรงพยาบาลหันกลับมา
ไฮเวย์โรงพยาบาลอยู่ใต้ไฮเวย์โรงพยาบาลเลยผมเห็นรถ
เฮ้ย
มา
ฮาคิ
ไฮเวย์โรงพยาบาล
ใครก็ได้ไปซื้อด้วยนะเว้ยเราใช้ได้สองอันนะ และฮาคิอันนึงอยู่ที่ใครอ่ะ
อยู่ผมลงอยู่ผมครับ
ใช้ได้เลยเอ้ยใช้ได้
ไอยูมาไอยูมามึงที่มันก่อนเลยลุงมาด่วนเลยไอยู เอามึงช่วยก่อนเลย
ใหญ่กลุ่มใหญ่พี่กลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่ไอยูไอยูกลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่เลยมามาเอ้ยฟังมึงมาเติมเทสไอยูมาเติมเทสไอยูมา
ดูกัญชาฟังดูกัญชาดูกัญชาอะไรมา
ตู้ปลาตู้ปลาตู้ปลา ตู้ปลาตู้ปลา
เงียบก่อนดิมึงเงียบมึงเงียบ
พูดคนเดียว
เงียบ
คนเดียว
กูบอกให้มึงเงียบ
เอาเลยเราบวก
คนเดียว
ตู้ปลาฟังกูทุกคนตู้ปลาทุกคนมาตู้ปลาตู้ปลามันเยอะคนหันกลับมาตู้ปลาเร็ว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 
บัมเลยบัมเลยบัมเลย
ตู้ปลาบัมมาดิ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 ตู้ปลาตู้ปลาตู้ปลาก็นำเลยมึงก็นำมาเลยมึงก็นำมาเลยมึงเชี่ยอะไรมึงก็นำมาเลยไม่มีคุยเลยเฮียเฮียไดมอนด์เสี่ยวเนี่ยเฮียกระจอกมึงเอามาดิเฮียกระจอกไอ้พวกควายเนี่ยมาดิตู้ปลานะมึงมาตู้ปลานะ มามาล่วงมาล่วงตัวหนึ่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 ง
ลงเลย
จอดฝั่งตรงข้ามจอดฝั่งตรงข้ามจอดฝั่งตรงข้ามเตรียมกระทืบมันเตรียมกระทืบมันเตรียมกระทืบมันจอดฝั่งตรงข้ามเตรียมกระทืบมันมาพวกเพื่อนลงกันนะเพื่อนลงกันนะ
มีทางซอยลุงนะมีทางซอยลุงด้วยนะ
แต่เอาแม่งก่อนเอาแม่งก่อน
อย่าลุมเยอะถอยดิถอยดิอย่าลุมเยอะอย่าลุมเยอะถอยดิ
ชุบเพื่อนด้วย
ถอยดิชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
เราติดรถอ่ะ
สวย
ตาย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 
สวยสวยจุ้ง
ตายเลยสัตว์
วาย
ดูนะมึงโตไอ้เหี้ยอะไร
ไม่รีบมาด้วยเล่นกันไปโชว์เล่นกันไปโชว์ตายได้ไว้ตายได้ไว้
เจเคลงเยอะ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 
หลอดควายไอ้เด็กยาอ่อนไอ้ควายเหี้ยโอ้โห
JK เพื่อนไอ้ควายไอ้สัตว์
เด้งเด้งเด้ง
เปิดฮาคิเปิดฮาคิ
เปิดอาคีเลย
เปิดดิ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 
แล้วทำไม
อะไรหาล่า
อะไรอะไร
นี่ด้วยรีบมาด้วยรีบมาด้วยเมียรีบมาด้วยเมียรีบมาด้วย
เจเคเพื่อนเมียเพื่อนไอ้ควาย
สู้เพื่อเมีย
เพื่อผู้หญิงมึงสู้ไม่สู้ไอ้เหี้ย JK กูถาม
ชุบแล้วกูชุบแล้วกูชุบแล้วไอ้เหี้ยชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
ตายน้ำตาย
ไอ้เพื่อนกระจอกไอ้เคหมดแล้วไอ้เคหมดแล้วไม่หมดเลยปัญญาอ่อนไอ้เด็กเหี้ยกระจอกมีปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยอะไรมึงกระจอกทำเหี้ยอะไรได้
มึงหรือเปล่ามึงหรือเปล่าเด็กกระจอกมึงเหี้ยอะไรมึง
เป็นอะไรกับเขาสุดหล่อฮะ
เสี่ยวอีกแล้วเด็กเหี้ย
โคตรกากไอ้ JK อ่ะกากชิบหายอ่ะกู
ขนาดเรา
ไอ้อะไรไอ้กูจุบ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 กูอยู่จุบอยู่กูจุบอยู่
นี่ไง
กูจุบอยู่กูจุบอยู่
เอาควายอีโมกันเอง
ตายเลยไอ้เหี้ย
ควายจัดเลยเหี้ย
เดี่ยวเลยเหี้ยเดี่ยวเลยเหี้ยอะไรอะไรอะไรกูได้
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาแกเด็กแหวนหน่อยไอ้สัตว์ ควาย แต่ใครหมดครับใครหมดครับไอ้สัตว์ กระจอกไอ้เด็กแว้นเด็กเฮีย
ไอ้สัตว์
เอามึงปิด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 ง่ายๆปิดง่าย
เอาดิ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 
ทิป
บาดไม่ยังแย่งเล่นอยู่เลย
เอาหน่อยเอาเด็กแว้นหน่อย เอามันดิเอามันดิเอามันดิ เอาหน่อยเย็นนี้แต่งตัวแว้นจัด
ไอ้พูดดิแกขยะมาดิ
เอาไอ้เหี้ยเด็กแว้นหน่อยดิมึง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 เอาไอ้เหี้ยเด็กแว้นหน่อยดิตายเหี้ยเด็กแว้นตายไอ้สัตว์
ห่อเพื่อนห่อมันดิห่อมันดิเพื่อนห่อมันกูจะเพื่อนแล้วไปห่อมันดิไปห่อมันไปบอกเพื่อนห่อมันดิไปบอกเพื่อนห่อมัน
มึงจะปิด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 
เหี้ยกระจอกเหี้ยดับไปเห็นแกกระจอกไอ้สัตว์เหี้ยกี่ครั้งก็แพ้
ไอ้เหี้ยไฟแพ้เฉย
ยังโง่ไปไปงงดิตายตายเพราะเหี้ยอะไร ตายเพราะมึงโง่ไงกระจอก
ฮาคีไอ้สัตว์ไฟแพ้ได้เปิดฮาคีไอ้เหี้ยควายไม่มีควายเลยไอ้สัตว์ตีสุดเข้าไม่เหมือนหมาไอ้เหี้ย
โง่ไอ้สัตว์
เฮ้ยเอาอีนี่ดิเอาอีนี่ดิมึงเอาอีนี่ดิเอาอีดอกนี่หน่อย สัตว์สเลอเอาอีดอกนี่หน่อยสัตว์สเลออยากบัฟเหรออีดอกสัตว์ สเลออยากบัฟเหรออีดอกนี่สัตว์ เอามันดิ
เหี้ยพวกเลียตีนตัด
ไอ้หลังรีหอดังแก๊งไง
พี่ชาลีพี่ชาลี
ขึ้นรถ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 
เทคสองได้เทคสองไอ้เหี้ยเนี่ย เหี้ย
เทคสองได้เทคสองได้เทคสอง
เหี้ย
มาออกเลยพี่เจ้าเลย
เรียกมาอีกคนก็โง่เหมือนเดิม
ตำรวจอย่าเพิ่งยิงครับ
มันไม่มีรถ
ดับเบิลเฮดตายหมดแล้วครับตำรวจไม่ต้องยิงแล้วครับไม่มีการปะทะแล้วครับผมดับเบิลเฮดมันตายหมดแล้วครับผม
อุ้มไม่ได้
ก็แพ้ควาย
ที่สองไปแล้วต้องเอาศพคืน
มันมีอุ้ม
โอ้ยเดี๋ยวชนเข้ามาชนเข้ามาชนคน ลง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 น้ำไปลงน้ำไปลงน้ำไป
วาย JK คือรถ JK JK คือรถ JK คือรถคือรถคือรถ คือรถดิ
ไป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 
เอาเพื่อนขึ้นก่อนเดี๋ยวเอาเพื่อนขึ้นก่อนไอ้เดเมเอาเพื่อนขึ้นก่อนเดเมเอาเพื่อนขึ้นก่อน
วายอีลอกก็แพ้ไอ้เหี้ยสง
กลางมาเก็บกระลากลาง
สุดเลย
ชื่อไดเบรกลางมาเก็บกระลากลางมา ไม่ไหวใช่ไหมกูบอกแล้วมันไม่ไหวเฮียกูบอกให้มันเกี่ยวเฮ้ยมารับไปดิมารับไปดิซอยลุงซอยลุงมารับหน่อยเอารถมารับหน่อยรถพังซอยลุงซอยลุง
ไอ้คนละเบอร์เลยเหี้ย
เหมือนเดิมเหี้ย
เธอแป๊บนึงซ่อมก่อนเธอซ่อมก่อน
10 คนก็กระจอก
กูซ่อมไม่ได้ว่ะไปก่อนว่ะ
กลางนะเก็บกลาง
มารับเพื่อนซอยลุงคนนึง
ไปมารับเพื่อนหน่อยรับมาจุงหน่อยรับมาจุงหน่อยซอยลุง
ซอยลุงซอยลุง
เธอบอกคนอ่ะเดี๋ยวไป reset ห่อแล้วกลับมาห่อเลย
อ้าวโอเคโอเคโอเค
มันชุบกันอยู่มันมีตัวรอดมันมีตัวรอด
ชุบกันอยู่
มันชุบอยู่ได้ชลีฟ ชุบได้
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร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 มันไม่มี
กระดาษไม่ทัน
ไปกลับตลาดไม่ทันพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ทึ่งมาต่อเฮียมันไม่ไหวกูบอกแล้ว
ตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
จอดจอดจอด
ไปจอดไป อย่ายืนโล่งอย่ายืนโล่งมึงหาที่ขึ้นดิอย่ายืนโล่งหาที่ขึ้น
มึงรีบเข้านะเว้ย
มันไม่ไหวกูบอกแล้วพวกมึงสู้ได้เห็นเปล่ากูบอกแล้วมันไม่ไหวเฮียมันโง่กูบอก